สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <coughs> พอดีก๊อฟเจ็บตัวมานะ เพิ่งหายนะ คือรถล้มนะเขาขับรถมาตัดหน้านะ แล้วเขาก็หนีไปนะ แจ้งความแล้วแต่ตำรวจเขาแค่ลงบันทึกประจำวันไว้นะ คือเซ็งมากนะ ทำอะไรไม่ได้อะ ขอแช่งเลยว่าขอให้เวรกรรมตามทันนะ แค่นั้นแหละ จริงอ่ะ <coughs> เปลี่ยนตำแหน่งเนื่องจากนานเกินไป โอ้ย วอเดอร์ จะเล่นตำแหน่งนี้ขอเมดได้ไหม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แครี่รอบที่แล้วอุ้ย เฮ้ย ขออะไรได้อย่างนั้นวะ อืม ขอถูกหวยสักหกล้าน <laughs> ไม่น่าได้ สภาพ ทำไม อ่ะๆด้วยความสงสัยกูแบนให้ก็ได้ แต่ทำไมต้องแบนเอลสูวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ย ซับขอไปสิเพื่อน เลิกกันมาก่อนเลย เออ เออ นั่นแหละ ซับขอไป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ ซาต้าว่ะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ก็ไม่อยากเล่นลอเรียอ่ะ แต่มีซาต้า ไม่ทันกินซาต้าแน่เลย เอาเลเตอร์ไปแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ โอขาด ใต้ชุมพร ถ้าเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ย ยังพอมั่นใจเว้ย ว่าเป็นฝีมือเขาแบบเล่นจนได้เองอะ <coughs>
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ทำไมเสียงเป็นอย่างงี้วะ ไม่สบายเหรอ ไม่สบายแน่เลยกู
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ติง นิ่งติงนิ่งติงนิ่งติง เฮ้ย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  อย่าไปดมตดมัน อันนี้ดมตด เออ นี่นี่ คือ ไม่ ไม่ไปอยู่กับแวนล่ะ เจเจ เจเจไม่อยู่กับแวน เออ ใจเย็น มันไม่ทัน อี
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ดีดิ เออเนี่ยจะรีลาทำไม โอ้ first blood
ดีมาก
หมดเกินครับ หมดเกินฮาฟูโอ้ยโอ้ย
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
อืมหนี โอ้ย
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้า
อืมเจ็บ <laughs> แล้วปล่อยแวน แวนตายวะน่ะ ตายวะน่ะโอ้ ให้ตาย ไม่ตายว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม พี่นี่กำลังเหนียวเหมือนกันนะครับนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีปะ ไม่มีฟังช็อตไปแล้วแสดงว่าไม่มี ไปไหนอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้บัฟพนั้นมันเข้ามาแล้วเหรอ บัฟเขียวอ่ะ โอ้ย
An ally has been defeated.
คือ กระผมนั้นไม่มีสิ่งที่เรียกว่า อันติฮาร์ป
Enemy double kill.
กระผมนั้นไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอันติฮาร์ปอืมอืมอ่าแล้วกูลาเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่านะฮะไปแล้วจ้า
An ally has been defeated. Double kill.
โอ้ย
เจ๋งแจ๋ว
ตาย
Enemy double kill.
ไม่น่าหันกลับไปเลยได้ปะ แวนสู้ๆแวนแวน เออจิ้มมัน บอกว่าจิ้มมัน จิ้มมันน่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สตาร์จะออก ตัดเลือด เฮ้ยสตาร์ไม่ได้ของอันนั้นแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้เลย เพื่อน เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้จับไม่เลยครับ นี่ ไปไหนล่ะครับอืมแซ่บหลายหืม เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ย
เจ้าจะ ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
กลับไม่ ยิงมัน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 เออนั่นแหละโอ้โหไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ขอบคุณนะเพื่อนเอาไปเลย เราให้เราให้ <coughs> ปล่อยมึงเถอะ พูดจริง
ไม่มีใครหนี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยเข้า
Your team has destroyed a tower.
อ๋อเดี๋ยวจะไม่ให้ละ <laughs> เอ๊ะ กลับกลางดีกว่า อันนี้คืออะไรวะ เก็บทำไม สามพูด น้องงู อ๋อ ปีนี้ปีงู เอ๊ะ ปีมะโรงหรือปีมะเส็งวะ จำไม่ได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปึ๊บ เฮ้ยกระตุก
รวมตัว
ไม่ใช่ว่าว้าไปกลางดง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาไหม เอาไหม โอ้ย อืม
Bloodbath.
เกือบไม่ได้นะ เกือบไม่ได้นะ เกือบไม่ได้นะ
ถอยก่อน
เกือบไปแล้วนะ แล้วนะเพื่อนนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
กินมัน นั่นแหละ อย่าให้มันมีชีวิตอยู่
Dominating.
กินมัน
ฝากดูแลป้อมด้วย
กินมัน จับไม่
ไม่มีที่ให้ซ่อน
You have defeated an enemy.
อืมอืมอืม กลับด้วยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันรู้ซะบ้าง บนโดนรัวๆเลยเว้ย แล้วกลับบนหน่อยเพื่อน
Your tower has been destroyed.
เจ้าจะไม่มีวัน
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ตายไม่ตายไม่ตาย
จุดจบกำลังเรียกหาเจ้า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยหลุดปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
หลุดปะเนี่ย ป่า มันหลุดปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้ไม่น่าจะหลุด โอ้ย เออ นั่นแหละ
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ช็อตนั่น ช็อตนั่น Will be girl Will be girl เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเราขโมยปลาฟ้าดี ขโมยปลาฟ้า
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated.
ไม่มีที่ให้
Enemy double kill.
โอ้ตายแน่เลย
Double kill.
อย่ากระพริบ
กูตาย
Defeated an enemy.
ชิบหายแล้วตายของแท้
มาเริ่มการแสดงกันเถอะ
อุ้ยอุ้ย
You have been defeated.
อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง ฮัลโหล ไอ้นกฮูก ไอ้นกขี้เลื้อน แกนกพิการ ฉันจะบูลลี่แก ฮะฮะ เอ้า อ๋อเราเกิดแล้วเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูสิ ได้ไหมอ่ะไม่น่าได้ ไล่ยันสุดขอบฟ้าขนาดนั้นแหละ
An enemy has been defeated.
โอ้ โห ความแค้นว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่มีวันความแค้นรักกันไป
Your tower has been destroyed.
ได้มูขาดรักเราขนาดนั้นเลยเหรอ
Enemy double kill.
โอ้ยสนใจบนกันบ้าง สนใจบนกันบ้างเก็บไปสิเลือดอ่ะให้ สนใจบนกันบ้าง สนใจบนกันบ้าง มาดิ ห้าวจังวะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตามมัน เออนั่นแหละ ต้องหนีไหนหรอกมึงอ่ะ
An enemy has been defeated.
อื ม เอาไหม เออ หญิง พระเจ้าพระเจ้าโอ้ยย้อนหลาย เอ๊ะมันจะมีตัวอะไรมาล้าหรือเปล่า ด้วยฮะ ไปด้วยฮะ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมกระตุกวะ
Been defeated.
เฮ้ย โอ้ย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 นั่นกูว่าละ ต้องมีคนทักมา
Ultimate.
โอ้ย เพื่อน เพื่อน อืมงั้นกูไม่ไปละแม่
Your team has destroyed a tower.
ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
แหวนแม่งหนีไปไกลมากอะ ไม่เข้า เข้าเข้าอืม เข้า อืมใครเปิดเปิดกูจับกูจับกูจับแล้ว
Onslaught.
ไปเร็ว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  ไปเร็ว
Shut down.
แวนไม่อยู่อ่ะ อ่ะ อืม ได้ปะ เอ
Your team has destroyed a tower.
อนั่นแหละ ทำหน้าที่ มันเป็นอะไรกันเลนนั้นวะแวน
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น คือแทนที่จะตีเอา
ช่วยดู วอลไฮ
ไม่อยากจะพูดนะ เอาไปแล้วปะ
ขอให้โชคอยู่ข้าง
An enemy has been defeated.
<laughs> ไม่ได้อ่ะ เราไม่ได้บัฟฟ้า เออแต่เราจะตายแล้ว ขอ ขอ ขอบอหน่อย เออ
An enemy has been defeated.
แจม
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
เฮ้ยเฮ้ยตะบุยี่ระวังนะ ไอติมมี่ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ย เฮ้ย จำไม่ทัน ไม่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 ทัน โอ้ย มันก็ลึกเกิน เพื่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอา อ๋อขอบใจนะ
You have defeated an enemy.
มาตามบินดิ รออยู่นะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
รอ อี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 อุ้ยว้า ว้าไม่มีใครมาช่วยตีสตาร์เลย แต่ชนะ วู้ อะไรวะ กูไบโพล่าปะเนี่ย ยี่ เรา เราฆ่าไปเท่าไหร่นะ เราไม่ได้ดูเลยอะ ยิง เรามัวแต่หิวตี้ อย่าค้างสิครับ ได้โปรดเถอะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเม้น พี่เล่นไดมอนด์กระจอกจัง กูไม่ค่อยได้เล่น กูเล่นเกมอื่น คลิปที่แล้วแบบที่ไปคอมมานดงคอมมานเดอร์ที่ไปไกลแล้ว พี่เล่นเกมอื่นอยู่นะ พี่กำลังติดเกมอื่นนะ คือ เนี่ย มันจะมีปัญหากัน พอพี่ลง นี่ทำเกม อัดเกมอื่นลงอ่ะ คนก็ไม่ค่อยดูเว้ย คนจะดูแต่ rov พี่ก็แบบ พอพี่เล่นเกมอื่นอย่างเงี้ย พี่หายไปไหน ทำไมแรงพี่น้อยจัง พี่ไม่ทำคลิปเลย กูเล่นเกมอื่น กูติดเกมอื่นอยู่ ไปแล้ว เมื่อย